ขอบคุณครับผม เดี๋ยวหมดนี่คงไม่ได้ร้องเพลง ฝากแป๊บนึงเดี๋ยวมาเซ็นใหม่เดี๋ยวมาเซ็นใหม่นะครับผม ขอบคุณตุ๊กตานี้ด้วยนะฮะ เอาละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้อยาก I love you baby yeah ดูนะ ไม่น่าเชื่อว่ามีชาวต่างชาติมาด้วยนะ Hello man yeah yeah you man or girl yeah ฮะ รักหลายปีแล้วเหรอครับ กี่ปีละ โอ้ยตั้งแต่เดินทางฮกเลยนะ อะไรนะ แรงได้ร้อยอย่างแรง พูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเหมือนใต้บนสุพรรณนะฮะก็จะฟังยากนิดนึงแต่ว่าก็เราก็อยากพูดเนาะเพราะว่าเราก็ทำงานกับสีโพธิ์ดำเคยดูสีโพธิ์ดำป่ะ สนุกนะเป็นรายการที่มีครบรสนะฮะใครอยากฮาก็นี่น้องตั้มฮามากนะฮะพี่แก้มก็เสียงทรงพลังมากน้องโดมก็แบบว่าเสียงแบบเพราะมากส่วนผมนี่ก็เป็นแบบสายหล่อมากๆอะไรเงี้ยแบบว่า คือมัน ครบไงมันครบทุกอย่างแล้วก็คุณจะมีความสุขมากเวลาคุณดูสีโพธิ์ดำนะครับทั้งเพลงเพราะๆแล้วก็ละครทุกคืนวันพุธนะฮะ สี่ทุ่ม 20 ช่องวัน แต่ว่าต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นวันไหนแล้วกันนะจ๊ะก็ดีใจมากมาใต้จริงๆแล้วผมอยากพูดใต้มากเพราะว่าผมฟังสองคนนะเขาพูดกรอกหูผมทั้งวันนะครับพี่แก้มกับโดมอะไรเงี้ยเขาก็จะแรงของเขาไปเรื่อยนะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันพูดยากเหมือนกันนะบางทีเรา รู้บางคำแบบว่า ร่อยแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าสำเนียงมันไม่ได้ไงสำเนียงต้องยังไงอ่ะ แล้วสมมติพูดว่า รักกันจังหู ยังไงต้องยังไง รักกันจังหู เนี่ยก็ไม่ได้ใช่ป่ะ ได้เหรอ ก็พี่พูดยังไงก็ได้หมดแหละ ก็มองตาหวานซะขนาดนี้ นะครับผม นะครับบอกพี่กันว่ารักกันจังหูกันก็รักทุกคนจังหูเหมือนกันครับ เอาละเพลงต่อไปเพลงนี้นะฮะ